กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่ 67 ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม Free Fire อัปเดตอีกแล้วมาพร้อมกับ skin ปืนใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดใหม่ skin ปืนใหม่นะครับบอกได้เลยว่าพร้อมที่จะเสียเงินให้กับ Free Fire อีกแล้วผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยพี่หมูจะสุ่มของได้เกลือ หรือว่าจะมีดวงครับผม ไปเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมมาดูหลักๆก่อนละกัน อุ้ยแต่ ice wall สวยจริงว่ะเฮียชอบจัดเฮ้ยทำไมมันไม่มีให้เปิดดูว่ามันไม่มีแบบรูปใหญ่ให้ดูไงเฮ้ยทำไมเขาไม่มีแบบเป็นรูปให้เราดูแบบให้เราหมุนหน่อยอะไรเงี้ยก็จะมีชุดเฮ้ย สวยนะ ได้อยู่ได้อยู่ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ เฮ้ยสวยว่ะได้ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับผม game over ว่าซันแต่ ice wall น่ารักจริงเว้ยเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่านะครับผมตอนนี้เหมือนเดิมนะครับเรายังอยู่ในเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเรายังอยู่ในเซิร์ฟสิงคโปร์นะ น่าจะมีทั้งหมดกี่อย่างเนี่ยมี Redeem Store ให้ดูด้วยนะครับก็จะมีให้เราแลกเนี่ยก็คือมีชุด นะครับ215 ice wall 110แล้วก็ตัว skin ปืนเนี่ย125นะครับนอกนั้นก็จะมีชุดเหมือนกันนะครับมีชุดเล็กๆน้อยๆมีท่าทางมีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็รวมถึง skin ปืนกอซ่านะครับ ก็ได้อยู่นะได้อยู่ไม่แย่นะครับกิจกรรมนี้ไม่แย่ เริ่มกันเลยดีกว่า นะ เติร์ดเติร์ดเติร์ดไปครับผมบึ้มบั้มซัมบี้เฮ้ย มันมีโอกาสที่เราเอ้ยอันนี้2ครั้งนับด้วยนะเราต้องนับด้วยเราต้องนับด้วยนะครับอันนี้คือครั้งที่2ครั้งที่2ไปอันนี้มีให้กดไหมไม่มีนะครั้งที่3ไม่มาว่ะ ครั้งที่4เฮ้ยออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ครั้งที่5อุ้ย5แล้วอ่ะ5แล้วอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะมันเอาไปแลกได้ปะวะ ครั้งที่5แล้วอันนี้คือเราสามารถเอาไปย่อยได้ถูกปะอ๋อนี่ไงไปย่อยเป็นโทเค็นได้อ่ะย่อยเป็นโทเค็นแล้วกันนะ ปึ๊บ ย้อนกลับ มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เรามีทั้งหมด45โอเค5แล้ว6เฮ้ยไม่ออกว่ะเชี่ยออกยากจังวะ7เฮ้ยออกยากจังอ่ะ8โอ้โห เฮ้ยออกไม่ง่ายนะเนี่ย 9โอ้โหออกยากว่ะ10มาแล้ว10 10มาแล้ว skin ปืนว่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้ skin ปืนมาแล้ว10ละ ปึ๊บ11โอ้โหออกยากจริง12อุ้ย13ออกยากออกยากมากๆอันนี้คือเราสามารถอันนี้เอาเข้าตู้ก่อน13แล้วอันนี้เอาไปย่อยถูกไหมฮะเอาไปย่อยทั้งหมด อุ้ยแต่ผมอยากเก็บคริสตัลเอาไว้ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคริสตัลผม มีชุดไหนที่กูอยากได้ปะนี่กูอยากได้ชุดเนี้ยแต่ว่ามันต้องใช้ผลึกไงถูกปะ ผลึกผมมีอุ้ยใช้4อันเองโอเคงั้นเอามาแลกก่อนผมอยากได้1ชุดละอันนี้ชุดนี้เรามีแล้ว น่าจะเป็นชุดเดียวแหละที่ผมอยากได้กับผู้หญิงอะผู้หญิงก็อยากได้เสื้อเขาอะเชื่อเอ้ยเอาไงดีวะ ไม่ได้ไปสุ่มให้เสร็จก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เท่าไหร่ละเมื่อกี้เท่าไหร่ละ ลืมเมื่อกี้เท่าไหร่ละทุกคน13ป่ะใช่ไหมใช่13ไหมเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปเก็บก่อน1 2โอเค5 2 13ไหมอันนี้ไปย่อยนะครับ เบบ14โอ้โหออกยากวะ15เฮ้ย16 17ออกไหมเนี่ย18โหออกยากว่ะ19 20 21โอ้โห21ก็แล้ว22ก็แล้ว23โอ้โหหยาบคายสุดๆไอ้ที่ออกยากจังว่าทำไมเขาออกง่ายวะซียูอ่ะ นี่เรายังได้แค่ skin ปืนอยู่นะตอนเนี้ย เนี่ยได้แค่ skin ปืนยังเหลือ ice wall กับชุดอีกนะเนี่ย ปั๊บ ได้สักที20เท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่ะ24ป่ะ24ไหม24ไหม เนี่ยได้แล้ว ได้แล้วยิ้มแป้น ปึ๊บ อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาโทเค็นเอาแค่นี้แล้วกันเข้าปึ๊บ แล้วก็อันนี้แรก ใช่ไหม24แล้วก็ไป redeem เอา ice wall ถูกป่ะอ่ะ ice wall มาบเขาให้เสร็จเท่าไหร่นะมันเท่าไหร่วะทุกคน 1,896 เพชรครับทุกคนแพงกว่า CU 500 เพชรก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น เหลืออยู่64ว่ะ64เราทำอะไรได้บ้างวะ นี่ไง64มันก็แลกบัตร EVO เก็บไว้ไงเพราะตอนนี้ skin ปืนนี่ไง skin ปืนมีตัวนี้มาพอดีเลยครับทุกคน แม็กตัวนี้เนี่ยเป็น damage 1นะครับกับแม่นยำ2ได้นะได้อันนี้ถือว่าได้ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันก่อนดีกว่า ดูชุดกันก่อนพับเขาให้แล้วก็กดใส่ เฮ้ย
Hết nào.
เท่อยู่เท่อยู่เฮ้ยเท่จัดเลยได้เลยนะอันนี้ได้เลยนะทรงมาว่ะทรงมาว่ะไปดูปืนก่อน status ปืนคืออะไรเอ่ย damage 1กับ magazine 2นะครับ ได้นะ damage 1แต่จริงๆอยากได้ยิงเร็วว่ะ ในความที่มันเป็น ตัว Woodpecker อ่ะผมอยากได้ยิงเร็วเหมือนกันนะแต่ skin ปืนสวยจัดเลยครับทุกคน skin ปืนคือแบบว่าออกมาดูดีเลยอะ skin ปืนออกมาดูดีเลยครับอันนี้ถือว่าออกมาได้แบบค่อนข้างดูดีมากๆสวยเลยนะสวยเลยนะชอบอยู่ชอบอยู่แล้วก็ในส่วนของ ice wall ครับ ice wall น่าจะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ นี่ มึงดูดิมึงดูความน่ารักของ ice wall ดิน่าจะเป็น ice wall หนึ่งเลยที่ชอบที่สุดในตอนนี้นะชอบที่สุดในตอนนี้เลยข้างในเนี่ยเฉยๆเนี่ยอุ้ยถ้าสมมติว่าพัดลมตรงนี้มันหมุนด้วยนะผมมองว่าแบบสวยเลยอะแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ข้างหน้าน่ารักดีครับผ่านไปครับผมสำหรับเซต8บิตนะครับนี่
Tay chân đâu hết nào.
พอใส่ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนสวยอยู่สวยอยู่
Tay chân đâu hết nào.
เรามาสุ่มของต่อไปดีกว่าครับนั่นก็คือ skin ปืนแต่เมื่อกี้มันเราเหลือไอ้นี่อยู่นี่หว่าเอาไป redeem นี่ redeem ได้นี่นา อ๋อแลกได้แค่2ใบเหรอ อ๋อ5ครั้ง แลกได้5ครั้งนะครับได้อยู่ได้อยู่ดีกว่าเสียฟรีครับดีกว่าเสียฟรี แล้วก็บัตร EVO แลกก็ได้แค่3ใบนะครับ ให้แลกได้น้อยจัด มับอ่ะพออันนี้กล่องอะไรอ่ะ Green Flame กล่อง Green Flame เรามีแล้ว อันนี้กล่อง ตัวอันนี้ปะ XM8 ใช่ไหม Destiny เนี่ย Destiny นี่คือ XM8 ป่ะทุกคน ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะ แต่ผมรู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้อัพถึงเลเวล7ไงเดี๋ยวเราจะแลกกล่องไปนะครับเพื่อที่จะไปอัพเป็นเลเวล7ด้วย แต่ส่วน Green Flame เนี่ยเรามีละ นะครับ Green Flame เรามีละจริงๆเราขายพวก Blue Flame มากกว่าอ่ะมา นี่คาบุกิเปิดไป เล็กๆน้อยๆก็เก็บไว้ครับผม หมดละ ไม่น่ามีอะไรเนาะ ใช่ Destiny ยังขาดอยู่นะครับกะว่าจะเอาเวลตันอยู่แหละแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้หรอก มาสุ่มนี่ต่อดีกว่าครับในส่วนของ Max 10 damage 1นะผมบวกกับความแม่นยำ2อันเก่ามันบวกอะไรวะทุกคนอันเก่าจะเป็น rank 1กับ magazine 1นะครับรอบนี้บวก damage ก็ถือว่าดูดีนะเดี๋ยวผมรีเกมก่อนเนี่ยจริงๆมันมาอยู่ในตอนแรกอะผมกะว่าจะสุ่ม skin ปืนเนี่ย ในเซิร์ฟเมกานะครับ ID นี้เป็น ID เมกานะ เซิร์ฟเมกาก็จะมีของมาใหม่นิดหน่อยนะครับแต่หลักๆแล้วก็จะเป็นกล่องเก่าซะมากกว่านะครับจะเป็นพวก item เดิมมากกว่า แต่ว่าก็เข้าเหมือนกันนะครับในส่วนของพวกปืน8บิตเข้าเหมือนกันในเซิร์ฟเมกานะ เนี่ยแล้วก็มีชุดนี้ด้วยนะครับน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเหมือนกันเดี๋ยวผมขอสุ่มหน่อยแล้วกัน อ้าว ตัวละครใหม่เติม400เพชร5ขั้วมึงเอ้ยแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้เติมถ้าเติม800นะครับเราก็จะได้รับฟรีไปเลยแบบเป็นเซตนะฮะ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมแล้วกันนะ <laughs> พรุ่งนี้ก็เติมแล้วกันนะ อันนี้หมดแล้วว่ะเดี๋ยวผมต้องเข้ามารับเพชรฟรีนะเอาไว้ก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาสุ่มของต่อดีกว่าครับ ปึ๊บสวยแท้สวยแท้ไปครับ หนึ่งดอกจะอะ ได้แล้วปะเนี่ย อุ้ยมาว่ะ เป็นในส่วนของ Kingfisher นี่ครับเอ้าอย่าบอกเลยว่าได้เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยนี่กูใช้ดวงหมดแล้วปะเนี่ย ทุกคนกูใช้ดวงหมดปะวะเฮ้ยมันออกทีเดียวสองอันแล้วคือจบแล้วนะจบแล้ว ยังไม่มีอะไรให้กูสูบเลยทีนี้ อ้าว เอาออกแล้วเหรออุ้ยสบายกูแล้ววันนี้สบายกูแล้วสงสัยจะมีดวงว่ะบอกทีว่าพี่อะเอาเหลืองนี่ไงนี่ไงโอ้โหสวยอยู่นะสวยอยู่นะ ไหนไหนมันออกง่ายแล้วนะครับผมไหนไหนมันก็ออกง่ายแล้ว ผมว่าเราไปสุ่มอย่างอื่นเพิ่มดีกว่า จริงเราไปหาสุ่มอย่างอื่นเพิ่มดีกว่าครับมันออกง่ายเกินอ่ะยนโฉมหน่อยยนโฉมหน่อยอุ้ยแต่สวยว่ะ เนี่ยถ้าสมมติว่า Free Fire มันทำเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้มาทุกกระบอกนะก็จบแล้วนะ ไว้แต่สวยครับสวยสวยบวก damage 1กับแม่นยำ2นะครับมาเรามาสุ่มตัวนี้ต่อดีกว่า เป็นชุด Diamond Royale ในเซิร์ฟอเมริกานะครับแต่ว่าน่าจะเข้าไทยเหมือนกันเพราะว่าผมเห็นเซิร์ฟไทยเขาโปรโมทเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเข้าไทยแล้วแหละไม่คืนนี้ก็วันนี้ไม่งั้นก็เข้าเลยแล้วประมาณนี้ไปครับ หนึ่งครั้งมับเขาให้ อ้าว อ้าว เอาเข้าไปครั้งเดียวเลย ออกอีกแล้วไปมันออกง่ายจังวะวันนี้อ่ะฮัลโหล
Who wants to go for a
อุ้ยออกง่ายเกินไปหรือเปล่าออกง่ายเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
Let's warm up.
แต่ถามว่าชุดสวยมันก็ตามสไตล์ Free Fire เขาเนี่ยครับผมออกแบบชุดที่แบบ แบบเป็นชุดที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เขาใส่กันนะครับผมที่ไม่ใช่กูเนี่ยกูไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ไง กูเป็นคนธรรมดาไง ก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละมันก็สวยนะครับถามว่าสวยมันก็ได้มันก็สวยดีมันก็สวยดี เนี่ย
Feeling the wind in my hair.
แต่สิ่งที่ผมรออยู่อ่ะมันคือไอ้นี่เว้ยเนี่ยทุกคนเห็นรองเท้าปะเนี่ย คือผมรอรองเท้าคู่นี้อยู่ครับทุกคนแต่ผมไม่รู้มันจะเข้ามาเซิร์ฟสิงคโปร์เมื่อไหร่แต่คือผมชอบมากอันนี้จริงแบบอวยตลอดเลยมันเป็นรองเท้า Free Fire X กับ Converse นะครับทุกคนรู้จักแบรนด์ Converse ปะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบว่าเด็กช่างเนี่ยน่าจะรู้จักดีนะครับหัวแหลมๆแหมเตะทีนี่จุกเลย คือจะบอกว่ามันสวยมากนะครับสำหรับ Free Fire X Converse นะครับอันนี้คือแบรนด์แบบ collab ของจริงอะ่ะปกติเราจะเห็นแบบว่ามีการแบบก๊อปเกรด A นะแต่ว่าอันนี้ collab ของจริงนะครับเป็น Converse นะฮะสวยจัดรออันนี้รอมากอันนี้รอมากยังไม่เข้าสักทีนะครับสิงคโปร์ เรามาดู Kingfisher หน่อยดีกว่า Kingfisher นะครับผมกดใส่แป๊บนะฮะตัวนี้เนี่ยจะบวก magazine 1นะครับบวกกระสุนนะฮะแล้วก็บวกกับความแม่นยำเหมือนกันนะครับความสวยงามเนี่ยผมให้ประมาณ7ละกันนะครับความสวยงามความสวยงามผมให้7นะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าดูดีแค่มันไม่มีเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับมีอะไรอัปเดตไหมอ้าว สิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอดูชุดสิ สิทธิ์ขั้นสูงอ้าวมันไม่มีชุดให้ดูหรอปกติมันจะต้องมีชุดให้ดูตรงนี้ไม่ใช่หรอ ว่ะไม่มีจริงด้วยว่ะแล้วก็ตัวละครใหม่เดี๋ยวน่าจะเจอกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับตัวละครใหม่ได้ข่าวว่าโกงนี่ใช่ปะได้ข่าวว่าโกงมากนะไอ้หมัดเอ้ยไม่ใช่หมัดเดตัวละครใหม่เนี่ยแต่เท่าที่ผมดูแล้วนะมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นหรอกเพราะว่า ตัว skill มันเนี่ย
Life is about overcoming obstacles.
skill มัน damage ไม่ได้
What have you overcome lately?
เยอะมากนะถ้าเอาจริงนี่ครับผมเริ่มต้นอยู่ที่25 damage เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ cooldown 140 วินะครับในเลเวลสุดท้ายเนี่ย cooldown เนี่ยจะอยู่ที่90 วินะครับก็คือเยอะกว่าสกายเลอร์ที่ปรับปรุงใหม่ใน patch ล่าสุดของเราเนี่ยประมาณ30 วิเลยนะครับก็ครึ่งนาทีอ่ะ แล้วก็ damage เนี่ยสูงสุดนะครับที่เขาทำได้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้เท่าไหร่วะแต่ผมว่าในเลเวล1มัน25ใช่ปะในเลเวลสุดท้ายน่าจะ50หรือ60นี่แหละนะครับน่าจะ50หรือ60 damage นี่แหละ เท่าที่ผมคิดนะเท่าที่ผมคิด นะครับก็เหมาะนะผมว่าเหมาะกับคนที่ใช้พวก VSS นะตัวละครตัวนี้ถ้าใช้ VSS คู่เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับต่อให้คุณวาง ice wall คุณก็สามารถที่จะโดนโดนได้เข้าใจใช่ป่ะต่อให้คุณเล่น VSS อ่ะคุณก็สามารถที่จะฆ่าคนอยู่หลัง ice wall ได้อยู่ดีโดยการกด skill แล้วฟิวแบบวิ่งตามอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับทำไปเพื่อ EP นี้น่าจะมีแค่นี้นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรให้เราสุ่มแล้วนะครับมันหมดแล้ว เซิร์ฟนี้ดีจังเลยอ่ะผมขอผมลองกดดูนะชุด OVP นะ โอ้โห โอ้โหก่อนปิดคลิปชุด OVP 149 เพชร จัดไปเลยแบบจุกๆแบบถูกๆโอ้โห100 เพชรทุกคนชุด OVP กู โอ้โห เอาเข้าไป ชุดผู้หญิงเซิร์ฟไทยเขาแจกฟรีใช่ป่ะไม่เป็นไรกูเสียก็ได้400เพชรก็ยังถูกอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยวันนี้มันมากับดวงจริงๆเลยว่ะ boxskin เขาว่าวันนี้ก็มาจากกับดวงจริงนะ แล้วก็ใส่รองเท้า Converse ไปครับผมโอ้โห
Time to slice and dice.
ชอบ เดี๋ยวตัวละครใหม่มาดู EP หน้าเอานะครับตัวละครใหม่ค่อยมาดู EP หน้านะครับเฮ้ยเดี๋ยวยังมันเห็นมันสะดุดตามันสะดุดตาเอาซะหน่อยดีกว่าเอาซะหน่อยอยากเสียเงินว่ะไม่ใช่หรอกอยากเสียเงินน่ะ ไปครับ ปี วปั๊บ น่าไงล่ะโดนไปหนึ่งดอกได้กล่องอะไรก็ไม่รู้อ้าวเกมหลุดเวียนเอ้ย คนเรามันจะปิดคลิปง่ายๆได้ยังไงวะเฮ้ยมันต้องเสียเงิน มันต้องเสียเงินก่อนไปครับเข้าไปใหม่ซูมต่อ ไม่ได้แย่ไปครับ อันนี้เรากดข้ามอ้าว เอาได้เฉยว่ะเฮ้ย เอาหมุน2 ครั้งเอง ทุกคน100เพชรครั้งละ59เพชรใช่ป่ะการหมุนลูกกระสุนนัดหนึ่งอ่ะ2 รอบออกเฉย เอาเข้าไปกูวันนี้เอาเข้าไปเอาเข้าไป วันนี้มันมากับดวงวู้ฮู้เฮ้ยวันนี้เขามากับดวงจริงๆว่ะเฮ้ย เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า นี่มันมีทอมสันด้วยไหมเนี่ยมันมีทอมสันด้วยไหมเนี่ย ไปครับ ยิงไปหนึ่งดอกยิงไปอีกมากเอ้ยเริ่มออกยากแล้วเริ่มออกยากแล้วฮันแน่ แอร์บอร์ดก็มาว่ะอุ้ยแต่ได้อยู่นะแต่ได้อยู่ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ถ้าเราไม่เหมาตู้อ่ะก็ไม่ได้แย่ผมพูดเลย ทอมสันไม่เอานะทอมสันไม่ชอบอยู่แล้วผมกะว่าผมอยากได้เสื้อก็พอละ สวยสวยสวย สวยไปครับ ไม่แย่นะวันนี้วันนี้วันของพี่หมูอ่ะเฮ้ย มันวันของเขาจริงๆว่ะวันนี้ โอเคอ่ะพอละวันนี้เสียเงินครบละแล้วก็เกมก็เริ่มแล้วด้วย ไปครับผมเจอกัน EP หน้าสำหรับตัวละครใหม่แล้วกันไม่แน่ใจว่าจะเล่นหรือเปล่านะ <laughs> แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู